เอ้ลูกค้ามาลอง test เอาปุ๋ยขี้ไก่มาลอง ลองทดสอบนะครับ อ่า มีเกียร์เดินหน้าถอยหลัง เออเออเน่เน่ เอ้มาเลยมาเลยพ่นดีเลยนะ ไปได้เลย นะครับ ได้ผล นะ อืม อ่า อ่าแรงมาก อ่า ได้ผลชัวร์ๆนะเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะ นี่กรอกใส่ถุงได้เลยนะ ลองเอาถุงรองเหรอ อืม อยากถอยไวก็เข้าเกียร์สองแค่นั้นเอง มีหนึ่งกับสอง
แต่นั้นเราไม่ต้องไปลากมันไปด้วย
อืม มาเต็มเต็มเลย นะ เนี่ย สบาย มาได้เรื่อยๆ โอเคไหม
โอเคเพราะว่ามันสามารถทำให้เรียบถึงพื้นมันนี้ได้ไง
อืมดันดินก็ได้นะเนี่ย
เนี่ยใช่ไหม
ไปดันดินพรวนหญ้าได้หมดแหละ
เพราะว่า ต้นเรื่องของเขาอะ
พวกนี้ ให้ปั่นหญ้าได้
พื้นมันเนี่ยเขาเทปูนเอาไว้ใช่ไหม
อ่า
ถ้าเราสามารถทำให้เรียบตรงนี้ได้เนี่ย
เจ้าเลย
มันก็โอเคไง
ใช่เพราะว่าพื้นเล้าไก่
แต่เนี้ย
อืม
จะประมาณนี้พี่
อืม
ตอนนี้ถ้าเราใช้เป็นนะปุ๊บ
มันไม่ยาก
ติดเครื่องก่อน
อืม
เราก็กดพร้อมๆกันเลยเนี่ยให้ตัวนี้หมุนพร้อมกันเลยแล้วค่อยดันเนี่ย
ถูกต้อง
เดี๋ยวบ้าติดเครื่องมาทำให้ดูเนี่ย
เนี่ยต้องได้รีวิวจากลูกค้านี่แหละ
ตัวนี้มันแข็งไปหน่อย
<laughs> ต้องบีบบีบ บีบสองสามครั้งมันจะเด้งคืน
มันแข็ง
อ่าบีบสองนั่นไง
ตัวนี้อ่ะมาติดเครื่องใหม่
อืม เปิดสวิตช์อ่าดึงสตาร์ท ติดง่ายจบ อ่า มาตัวนี้เลย เนี่ย ก็แรงดีมากเลยนะ ดันปุ๋ยดันขี้ไก่ ดันมูลสัตว์ดันขี้วัว ไปเลยขึ้นรถเลย ให้เกียร์ว่าง ตัวนี้ตัวนี้เป็นเกียร์ N N อยู่ อ่าว่างอยู่
เข้าวันนี้เดียวอ่ะไม่ต้องเข้าเยอะ
อ่ามันเข้านิดเดียว ถอยหลังอ่า ต้องบีบต้องบีบต้องบีบ
โอเคมันก็แรงดีอ่ะ
โอเคไหม